ตัวเลขผู้ติดเชื้อที่ยังคงอยู่ในหลัก 2,000 คนต่อวัน และก็เกินหลักพันคนติดต่อกันเป็นวันที่ 13 แล้วนะครับ ในขณะที่ตัวเลขของผู้ที่รักษาจนหายทยอยออกจากโรงพยาบาลนั้นอยู่ในหลักร้อยเท่านั้น แม้รัฐบาลจะพยายามเรียกความเชื่อมั่นด้วยการบอกว่าจะเพิ่มเตียง โดยเฉพาะอย่างยิ่งจะมีการจัดหาวัคซีนเพิ่มเติม แต่ก่อนที่จะไปถึงจุดนั้นนะครับ วงการแพทย์เริ่มที่จะเห็นตรงกันแล้วครับว่า แนวทางในการควบคุมโรคอาจจะต้องกลับไปใช้วิธีการดั้งเดิม นั่นคือการล็อกดาวน์อย่างจริงจัง ข้อมูลณวันที่ 25 เมษายน 2564 มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 ครองเตียงไปแล้ว 24,207 เตียง เหลือเตียงว่าง 16,317 เตียง ถ้าอัตราการติดเชื้อยังคงอยู่ที่ 1-2,000 คนต่อวัน คาดการณ์ว่าเตียงจะเต็มในอีก 9 วัน นายแพทย์เฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ รองประธานกรรมาธิการการสาธารณสุข วุฒิสภา ฉายภาพให้เห็นวิกฤตของระบบสาธารณสุข และเสนอว่ารัฐควรตัดสินใจยกระดับมาตรการควบคุมโรคทันที ก่อนหน้านั้นนายแพทย์นิธิพัฒน์เจียนสกุล นายกสมาคมอุรเวชช์แห่งประเทศไทย และพลอากาศโทอนุตรจิตตินันท์ประธานราชวิทยาลัยอายุรแพทย์แห่งประเทศไทย เห็นตรงกันและคาดการณ์ว่าระบาดรอบนี้อาจเอาไม่อยู่
ท่านก็อาจจะมองว่าเอ๊ะทำไม
ขณะที่นายกรัฐมนตรียืนยันยังไม่ใช้มาตรการล็อกดาวน์แต่ไม่ปิดทางพื้นที่ประกาศเคอร์ฟิว
ไม่มีการเคอร์ฟิว ยังไม่ล็อกดาวน์ ผมไม่อยากจะปิดอะไรทั้งสิ้นนั่นแหละปิดแล้วมันง่ายนิดเดียวแหละ แต่คนเดือดร้อนเป็นใครบ้างล่ะ
ปฏิเสธไม่ได้ว่าการระบาดรอบแรกเมื่อปี 2563 มาตรการล็อกดาวน์และเคอร์ฟิวทำให้จำนวนผู้ติดเชื้อลดลงจนกลายเป็นศูนย์ แต่ก็ต้องมาพร้อมกับมาตรการเยียวยาและการกู้เงิน 1 ล้านล้านบาท นักเศรษฐศาสตร์มองว่าการระบาดรอบนี้อาจต้องทำเช่นเดียวกัน และต้องมาพร้อมกับมาตรการเยียวยา
ตัวเลขการระบาดเริ่มเพิ่มแล้วผมเข้าใจว่าต่อไปเนี่ยตัวเลขการตายเนี่ยก็จะเพิ่มขึ้นนะครับ ผมก็คิดว่าคนจำนวนหนึ่งเนี่ยเราเริ่มมีการล็อกดาวน์แบบสมัครใจ ล็อกดาวน์ตัวเองกันอยู่บ้างเหมือนกันนะครับซึ่งผมก็คิดว่าผมก็ หวังว่านะฮะอันนี้เนี่ยก็จะช่วยให้เรา ดีขึ้นส่วนหนึ่งในช่วงที่รัฐบาลเองไม่ได้มีมาตรการที่แรงขึ้น
ถ้ามันเจอหลายๆระลอกแบบนี้แล้วมันใหญ่ขึ้นนะฮะ อาจจะหมายถึงว่ารูปแบบของความช่วยเหลือจะต้องเปลี่ยนไปด้วยอาจจะไม่ใช่ช่วยกันแบบประเดี๋ยวประดาวชั่วครั้งชั่วคราวนะฮะ
ผมเห็นข้อเสนอของ TDRI เนี่ยให้รัฐบาลกู้เพิ่ม อันนี้อาจารย์มองว่าบางคนก็เป็นห่วงว่ากู้เพิ่มแล้วตอนนี้มันจะเต็มเพดานอยู่แล้วครับ
ครับ
แต่ว่ามันยังสามารถที่จะกู้เงินเพิ่มได้
คือถ้าเกิดว่าต้องใช้เงินในการเยียวยามากนะฮะมากจนกระทั่งเกินกว่างบประมาณที่มีอยู่ซึ่งอย่าลืมว่างบประมาณก็ใกล้หมดแล้วงบประมาณปี65ก็ตั้งไว้ต่ำกว่าปีที่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าเกิดติดข้อจำกัดตรงนั้นก็อาจจะต้องกู้เพิ่มส่วนจะกู้เพิ่มเท่าไหร่จะถึง2ล้านล้านหรือไม่ผมว่าขึ้นกับสถานการณ์ครับ
กลุ่มนักระบาดวิทยาประเมินว่าการระบาดระลอกนี้อาจต้องใช้เวลาราว 2 เดือนจึงจะคลี่คลาย แต่อยู่บนเงื่อนไขถ้ามีการล็อกดาวน์ไม่เช่นนั้นไทยอาจเกิดภาวะล่มสลาย แต่การยกระดับมาตรการเข้มก็เป็นเพียงการตัดวงจรระบาดในระยะสั้นเท่านั้นนะครับโดยในระยะยาวยังขึ้นอยู่กับการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่โดยการฉีดวัคซีนให้ได้อย่างน้อยภายในสิ้นปีนี้ครับ เป้าหมายการฉีดวัคซีน 100 ล้านโดสเกิดขึ้นหลังการประกาศเปิดทางให้เอกชนเข้าร่วมแผนจัดหาวัคซีนซึ่งจะรับผิดชอบวัคซีนในส่วนของลูกจ้างที่มีอายุ 20-40 ปีพร้อมๆกับการเจรจาจัดหาวัคซีนเพิ่มจากหลากหลายยี่ห้อนอกเหนือจากซีโนแวคและแอสตราเซเนกาแต่ความก้าวหน้าก็มาพร้อมกับความกังวลครับ อย่างแรกผลข้างเคียงวัคซีนที่ทยอยปรากฏขึ้นในหลายจังหวัดแม้ประธานคณะอนุกรรมการอำนวยการให้วัคซีนป้องกันโควิด -19 จะยืนยันว่าตรวจสอบแล้วไม่พบความผิดปกติของวัคซีนส่วนผลข้างเคียงอยู่ในอาการที่องค์การอนามัยโลกยอมรับได้แต่ก็มีข้อสังเกตจากแพทย์อย่างนายแพทย์ธีรวัฒน์เหมจุฑาที่เห็นว่าควรตรวจสอบกับผู้ผลิตอีกครั้งพร้อมข้อสังเกตว่ามีการปนเปื้อนขณะบรรจุหรือไม่ เมื่อประชาชนเกิดข้อกังวลก็ส่งผลต่อเป้าหมายการฉีดให้ครอบคลุมประชากรเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จะสร้างแรงจูงใจอย่างไรเรื่องนี้นายแพทย์โสภณยอมรับนะครับว่านี่เป็นข้อท้าทายนอกเหนือจากจำนวนวัคซีนที่มีเพียงพอและศักยภาพในการฉีดแม้จะมั่นใจว่าระบบที่มีอยู่รองรับได้ครับ
อันนี้คือดีมากคือพี่น้องประชาชนเนี่ยอยากฉีดนะเคยมีบางช่วงตอนสบายดีไม่มีใครอยากมาฉีดนะฮะ
ครับ ตอนนี้อยากฉีด
คือบางช่วงเนี่ยโพลงไป 40% นะอยากฉีดอ่ะแต่วันนี้โอขึ้นมา
อ่า
60-70 นะอาจารย์พูดยัง
แน่นอน
85 เลยเพราะตอนนี้รู้สึกไม่ปลอดภัยอยากฉีดเยอะ นะครับแต่ก่อนหน้านี้คือหลังปีใหม่ช่วงนั้นอ่ะไม่อยากฉีดเลยผลข้างเคียงออกมาเยอะๆนี่ยิ่งไม่อยากฉีดใหญ่เลย
สำหรับแผนกระจายวัคซีนช่วงเดือนกุมภาพันธ์ถึงพฤษภาคมรวมกว่า 3,600,000 โดสสัดส่วนการฉีดวัคซีนมุ่งเน้นไปที่บุคลากรทางการแพทย์ถึง 50% รองลงมาเป็นประชาชนในพื้นที่เสี่ยง 28% ครับซึ่งสอดคล้องกับเป้าหมายการฉีดวัคซีนคือ 1 เพื่อรักษาระบบสาธารณสุขให้มีบุคลากรทางการแพทย์ในการรักษาไม่ติดเชื้อเพิ่ม 2 ลดอัตราการป่วยตายการเข้าห้อง ICU และ 3 ขับเคลื่อนพื้นที่เศรษฐกิจครับแต่สามารถที่จะปรับเปลี่ยนได้ตามสถานการณ์โดยช่วงเดือนมิถุนายนถึงกรกฎาคมตั้งเป้าวัคซีนแอสตราเซเนกาที่ผลิตในไทยรวม 16 ล้านโดสจะฉีดให้กลุ่มผู้สูงอายุขณะเดียวกันก็มองไปที่กลุ่มเป้าหมายเฉพาะเช่นครูพ่อค้าแม่ค้าในตลาดสดและกลุ่มพื้นที่เฉพาะเพื่อให้สอดรับกับนโยบายวัคซีนพาสปอร์ตที่ตั้งเป้าจะเปิดประเทศ 1 ตุลาคมนี้แต่อาจพิจารณาเป็นจังหวัดที่ได้รับวัคซีนเกิน 70% ครับ แม้วัคซีนยังมีหลายข้อจำกัดนะครับไม่นับรวมการกลายพันธุ์และการกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกายว่าใช้ระยะเวลายาวนานเท่าใดหากเราสามารถทลายข้อจำกัดเหล่านี้และทำได้ตามเป้าหมายก็จะเป็นความหวังในการตัดวงจรระบาดในระยะยาวเพื่อเรียกความเชื่อมั่นทางเศรษฐกิจให้ฟื้นกลับคืนมาครับ
พักกันสักครู่นะคะช่วงหน้ารับชมข่าวในพระราชสำนักจากคุณอรณิตเพชรวงศ์สิริค่ะ